ว่า อย่างนี้นะครับ อ่าสามรอบ ผู้หญิงก็เหมือนกันเนาะ เหมือนกัน อ่า อันนี้กราบเหมือนกันนะครับแค่เหมือนกันเนาะ อาจารย์
ครับ
กรรมการเหลือคนเดียวนะ
กำลังมาครับกำลังมา พอดีเดี๋ยวมาละ
เดี๋ยว
มาแล้วมาแล้วกรรมการมาแล้วครับ เขาจำสถานที่ผิดเขาเป็นทางโน้น มาสี่คน
อาจารย์ไม่ได้แจ้งเขาอาจารย์
แจ้งหมดแล้วครับพอดีครูจักรวาลเปลี่ยนแปลง ทางโน้นเป็นถ่ายวิดีโออ่ะ
อาจารย์ต้องกินยาเพิ่มไหม
ผมพอละ ยาพารานี่ไม่เป็นไรนะแต่นี่ยาแก้แพ้
โอ้ผมนี่ต้องสองสองเม็ดเม็ดเดียวไม่อยู่
ยาแก้แพ้สองเม็ดมันผิดปกติเขาให้กินแค่เม็ดเดียวอ่ะ
เนี่ยตัวโตตัวใหญ่ไงมันต้อง
อ๋อใช่ใช่
คนด้วยน้ำหนักตัวไง
นี่น้ำมูกมันไหลก็เลยเล่นเลยเพราะว่าผมมาดูเด็กตอนเช้าอ่ะ มาดูเด็กตอนเช้าทีนี้การแต่งกายยี่สิบคะแนนนะครับแล้วแต่กรรมการนะครับเพราะว่าครูมอบอำนาจให้กรรมการจัดการตรงนี้เพราะว่า
อ๋อนี่เหรอ
ดูใน เชิญเชิญครับมัธยมครับ
อาจารย์หนูรอพี่นุ่นตั้งนาน
พอดีครู ครูจักรวาลเปลี่ยนแปลง
อันจะบอกครูเรียนจากอาร์ตวิดีโอมสามครับ
เขาเปลี่ยนแปลง
ฮะ
ครูเรียนจากอาร์ตวิดีโอมสามจะเลือกวิทยาฐานะ
อ๋อ
ก็เลยก็เลยเอาทางนี้
พอดีได้ยินไม่ชัดเมื่อกี้
เราต้องเกิดพูดกันเลยอันนี้ อันนี้ซ้อมไปรอบหนึ่งแล้วจำได้ไหม อ่า
ดูจางไหมอ่ะ
อันนี้สอนไปรอบหนึ่งจำได้เนาะ
ได้หน่อย
อืม ได้ไม่ได้ก็ได้เลยเนาะ ได้
ถ้าเตรียมถ้าเตรียม เตรียมเตรียม ช้าไม่ไม่ต้องรีบนะ
เดิน
เตรียม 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 เวที อัญชลี วันทา ที่ว่า
ลงก่อน เนาะ แต่เอาความ
แล้วแต่กรรมการนะครับการแต่งกายยี่สิบคะแนนนะครับ
การแต่งกาย
เพราะปีที่แล้วมันแย้งจะบอกให้นะปีที่แล้วแย้งที่พี่สตางค์
ใช่
ใส่ชุดพละมาคนเดียว
อืม
แล้วด้านคะแนนไปได้ที่หนึ่ง
อืม
ใช่ไหม
ก็เลยต้อง
แล้วเกิดดราม่า
เลยครูแก้ปัญหาก็คือครูให้รางวัลที่หนึ่งสองคน
เออใช่ไหมอันนั้นปัญหา
อันนี้อ่ะเดี๋ยวครูจะบอกกันหน่อยอันนี้มันเป็นความผิดของครูประจำชั้นเนี่ยที่ไม่ได้แจ้งอ่ะ เนาะ อืม อันนี้อยู่ใครเนี่ย
มหนึ่ง
มหนึ่ง เล็ก
มหนึ่งทับสอง
มาหนึ่งทั้งสองเลยมาหนึ่งทั้งสองเลย
อ๋อตรงนี้ อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยว
อันนี้ที่รู้คือครูประจำชั้นแจ้งใช่ไหม
ไม่ใช่ปริญญาแจ้ง
แจ้งในไลน์ในไลน์
ไลน์อ๋อคนที่อันนี้คือมีในไลน์หมดแล้วใช่ไหม
แจ้งในไลน์ในเฟซหมดเลยอันนี้ก็อยู่ในไลน์เหมือนกันอยู่ในเฟซบุ๊ก
ในเฟซคือไม่ใช่ในไลน์
อยู่ในเฟซในเฟซ อ่านอันนี้เขาอ่าน อันนี้เขาอ่านแล้วก็ทักมาว่าให้แต่งชุดอะไรเขาถามเพราะส่งในกลุ่ม ส่งในกลุ่มหมดแล้ว นี่แล้วแต่กรรมการนะครับ
เอา เอาไว้นอก อ่าเดี๋ยว ผู้หญิงด้านข้างนะครับไม่ต้องอยู่ด้านหน้าเนาะจะไปอยู่ ด้านหลังนะ แยงเลยครับมาหนึ่งมาสองมาสามใครจะมาก่อนมาก่อนได้เปรียบเสียเปรียบเท่ากัน อ่าอยู่ข้างนอกก็ได้
อยู่ข้างนอกแล้วก็ไม่มา
มายืนตรงนี้แล้วมานี่เนาะ เอามออะไรมามาก่อนครับ
หนูชื่อเด็กหญิงวิรัชพรเลี้ยวขวา ชั้นป สาม เลขที่เจ็ด คุณครูผู้สอนนรรัตน์ ไพรสำลีค่ะ
วันพระ วันพระแล้วก็
อยู่เนาะ
ครับ
แล้วก็เดินแล้วไหว้ไหว้ไปข้างหน้าไม่ต้องไหว้ครูนะไหว้ไปข้างหน้า เนี่ยอยู่ตรงกลางเลย อ่าเดินเข้าไป
ต่อไปเพื่อนครับ ต่อไปเป็นการกราบพระ
ไหว้ไงไหว้ไม่ต้องหันหน้ามันเอาด้านข้างอยู่ด้านข้าง
ไหว้สาม
อ่าไหว้สามระดับ
ดี
ที่ครูสอนเมื่อกี้
ดี
มาถึงเท้าชิดเนาะเท้าชิดแล้วก็ ไหว้ ไม่ต้องหันหน้ามันไหว้ตรงนู้น เอาระดับที่หนึ่ง ระดับที่สอง ระดับที่สาม อ่าเดี๋ยว สมมติว่าพระอยู่ตรงนี้แล้วกัน เป็นอ่า จัดตรงนี้ อ่าเดินมาใหม่ครับมันต้องชันเข่าเนาะ เดินเดินมาก่อนแล้วก็หยุดแล้วก็ชันเข่า
เดินมาไม่
อ่า
กีฬา กีฬา พี่น้อง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเขมิกา อาภาจันทร์ อยู่ชั้นป สี่ เลขที่สิบ ครูประจำชั้นคุณสุภารีมงคลเจริญบุตรค่ะ
ครับผม โอเค มือจับจับเอา การไหว้ของลูก การไหว้ ไหว้สามระดับเอาลูกเนาะ จากข้างลูก เอาจากข้างเนาะ โอเค อ่า ไหว้ผู้อาวุโสครูบาอาจารย์ครับ ไหว้บุคคลทั่วไปเพื่อนฝูงครับ
อ่าโอเคไป อ่ะมาคนต่อไป
สองร้อยกราบ กราบพระแล้วเนาะ
อ่าจะสูงไหนสูงไหน โน่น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  แล้วก็เดินมา อ่าเดินมาพร้อมแล้วก็
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิง
อันนี้สามระดับอะ
อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า
ตรง ตรงครั้งนี้ รอบนึง มา
ใจเย็นลูกใจเย็น แป๊บนึง
ไปกราบ
ไหว้ใครลูก ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ เพื่อนครับ เป็นการกราบเนาะ
เอาคนต่อไปครับ
เตรียม ครูครับ เดี๋ยว ครูจะสอนต่างๆทีแล้วเดี๋ยวให้ปริญญาอยู่นี้ครูจะถ่ายรูปไว้อาจารย์จะไปทำเป็นวิดีโอแล้วเป็นรูปภาพได้ไหม
ทำได้ครับ
อ๋อ
ได้ทุกอย่างเลยวิดีโอและเป็นถ่ายรูปได้
แคบได้นะเดี๋ยวเรา
กดปุ๊บได้เลย
แคบได้เนาะ
ได้หมดเลยครับ
โอเคงั้นก็ไม่เป็นไรครับขอบคุณมากครับ
เอาต่อไป สองนี่สองเหมือนกัน เอาต่อไป
สรุปเลยเนาะ ครับ โอ้ครับลงตัวเนาะครับขอบคุณมากเนาะครับ